สวัสดีจ้ะทุกคนจ้า วันนี้ป้าณัฐจะผัดหมูนะจ้า กับใส่หน่อไม้ดองเนาะ แล้วก็ป้าณัฐจะใช้พริกแกงที่ป้าณัฐโขลกใส่ตู้เย็นเองนี่แหละจ้ะ แล้วก็ใส่กะเพรา กะเพราก็เก็บเองนี่แหละจ้ะ ข้างบ้านกำลังงาม โดนฝนแล้วงามมากเลยทุกคน อันนี้กะเพราป่าเด้อจ้ะ กะเพราป่า มันจะมีกลิ่นที่แรงมากกว่ากะเพราปกติเนาะ มันมีแดงกับขาว ป้าณัฐเอามาปลูกนะจ๊ะ ไปทำกันเลยจ้าทุกคน บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ น้ำมัน พริก เพราะว่าหน่อไม้มันร้อนอยู่แล้วจ้ะ หน่อไม้มันร้อนเด้อทุกคน อันนี้ป้าณัฐจะเฮ็ดแค่จานเดียว กินสองคน กินสองคน ทำแค่จานเดียว ทำวันละจาน เมื่อวานก็ผัดถั่วจานหนึ่งทุกคน ก็นั่นแหละ ก็กินทั้งวันสองตายาย บ่ได้ประหยัดเด้ แต่ว่ามันกินได้ส่ำนั้น <laughs> หมู <coughs> ไหว ปรุงจะปรุง ปรุงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดไม่ได้แม่ใหญ่ชู ขาดไม่ได้เลย ป้าณัฐเปิดที่ดูดควันกว่าอันเสียงมันดังไหม เราจะปรุง <coughs> เยอะไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าหน่อไม้ก็ล้างแล้วเด้ สูตรป้าณัฐบ่ได้เตรียมเด้ เทจังซี่โลด เปื้อนถ้วยเปื้อนชาม <coughs> ป้าณัฐบ่ซิมเด้ มันสิพอดีเด้ ตาลนิดนึง หอมมากๆ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้ะเนี่ย หน่อไม้ดอง นี่จ้ะ โอ้ยว่าหน่อยว่าเฮ็ดหน่อยๆคือหลายแท้ หน่อไม้ขวดหนึ่งเอามานิดนึงนะเนี่ยเหลืออีกตั้งค่อนนะขวดเล็กนะ เขาอัดได้แน่นคักนะวะ ผัดให้มันอันนี้จักหน่อยหน่อไม้สุกจักหน่อยเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ หอมจ้ะทุกคน หอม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  ทุกคนได้อะไรกินวันนี้นะ ใบกะเพรานี่ก็มีใบมะกรูดฉีกด้วยนะทุกคน เก็บจากต้นสดๆจ้ะ ป้าณัฐปลูกไว้โอ้ยถือฝนแห้งเด้องามแฮงกะเพราก็งามแฮง ใส่เยอะนะจ๊ะทุกคนจ้า ใส่หลายๆหอมๆเดี๋ยวยุบไปก็อันนี้เองแหละ ยุบไปก็นิดเดียว โอ้อยากให้ได้หอมทะลุจอแท้ทุกคน ป้าณัฐอยากเฮ็ดอัน <laughs> ซิดกระทะป้าณัฐเฮ็ดบ่เป็น <laughs> หอมไหมคะทุกท่าน หอมบ่หอมบ่ สรุปมันจะเป็นผัดหรือเป็นแกงทุกคน สุกแล้วจ้า ตักใส่จานกันเลย เอารถขยะมาตัวน่ะ คือตัวมาเขาออก โอ้ยเหลือข้างในยังได้ไปทิ้งไม่ทันแล้วช่างเถอะ ขนาดบอกว่าใส่ ปิดแก๊สแล้วจ้ะขนาดบอกว่าใส่หน่อไม้น้อยๆใส่หมูน้อยๆจานเดียวนะหน่อไม้น่ะคีบออกมาครึ่งอัน ไม่ถึงครึ่งขวดเลย ยังเยอะเลย ขวดหนึ่งอ่ะป้าณัฐทำ3 รอบเด้ นี่ตักใส่จานจานเล็กจะหมดไหมเนี่ยไม่หมดก็ไม่เป็นไร จับอันตะพี่จับยังก็อยากควงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะทุกคนไปกินข้าวกับป้าณัฐเด้อไปกินข้าวด้วยกันจ้ะทุกคนแซ่บๆจ้า มาทุกคน มาอร่อยด้วยกันค่ะ มื้อเช้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ป้าณัฐขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่รับชมคลิปให้ป้าณัฐ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ อันเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ป้าณัฐแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ป้าณัฐขอบคุณหลายๆ มา มา มากินนำกันข้าวจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ